เกิดในเต็นท์นะ
อุ้ยผมเกิดมาตายแย่แล้ว
เกิดที่เกิดเครื่องสองอ่ะโดนแน่เลยว่ะกู มาของฉันชัวร์เลย
แมรี่วะ
เฮ้ยโอ้โห มาริออน ไม่ใช่ดิพระนางอะไรนะมารีอังตวน
อันนี้ก็ดาวจรัสฟ้าเนี่ย
ใช่นี่เราจะฟ้า
ผมไปหนึ่งมีเครื่องปะ
ไม่มี ถ้ามีเครื่องสองเครื่อง
มาแล้ว
เอาพี่บอยอะ
หนึ่งนะไอกี่จำ
มาพังแล้ว
ไอกี่จำไว้นะถ้ามันมีเครื่องสองต้องมีเครื่องหนึ่ง
มันมาพัง โอเค
ถ้ามันไม่ติด
ได้เลย
อยู่ข้างหลังผมเนี่ยรอกระจกหนึ่ง
กัน
พี่เฟรดแลกเครื่องกัน
รอไปหนึ่งเปิดมา ไอกี่เดินมา
มา
การปาแม่เหล็กแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอช่วยว่ะ
ไอกี่จำไว้ถ้ามีเครื่องสอง
ว่ะ
พี่เฟรดเดี๋ยวผมเข้าวับ
อะต้องมีเครื่องหนึ่งเว้ย
ผมเข้าวับไปก็ได้
เข้ามาก็อยู่แค่เนี้ยไม่ได้ไกลเลย
ช่วยด้วย
เอาเหรอ ไม่มีใครช่วยแล้วงั้น
เอาอีกแล้วอีท่าล้วงแบบ moonwalk เนี่ย ตีดักไม้มาว่ะช็อตหนึ่ง เดี๋ยวเสกกระจกอีกช็อตหนึ่งผมก็น่าจะม่องแล้ว
บิงไปแหละ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยการปาแม่เหล็กตรงนี้
เอาแล้วอายุสั่นแล้ว
โคตรบีบ อายุสั่นจริงอายุสั่นจริง
ละอันสั่นว่ะ ละอันสั่นว่ะ ไอกี่ละอัน
วิ่งอย่างโล่ง
มันจะโซนเครื่องต่อแน่
เรียบร้อย
กองหน้าไปแล้วโดนเห็นด้วย
อืม
เห็นใครไม่เห็นคนช่วย
ตื้อ
เกมแม่งแบบ
สุ่มสุ่ม
ไม่ได้สุ่มอ่ะชอบเล็งคนช่วย
กองหนา
ล็อกต้นเรือล็อกนาอิฟ
กองหนาว่ะหนาว่ะ
กองหนากองหนา
เอาวะ
เออกอง
เปิดจก เสกมาตีเก้าอี้หน่อยตีเก้าอี้หน่อยตีเก้าอี้หน่อย เก้าอี้หน่อย ไม่ยอมตีเก้าอี้ใจมันได้ โอ้โหดับเบิลได้อีก
โอ้ กองหนาจะช่วยได้เปล่า
สุดเกินสุดเกิน
น่าช่วยได้แล้ว
ต้องฮิวอ่ะต้องให้กองหนาไปฮิวอ่ะกองหนาจะล้มมีคนนึงว่าโดนหนึ่ง
น่าจะลบอีกคนหนึ่ง
โอ้บิงยัดเลยวะ
เอาวะ กองหน้าอย่างแบก ตายเปิดบอลหนี
ขาดเครื่องโคตรเยอะ
ชนได้
เอาว่ะชนระวางว่ะ
ปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้
ดิ้นหลุดปะ
ไม่หลุดเพิ่งเริ่มดิ้นแต่กองหน้าเนี่ยแหละ
ฮิวกองหนาฮิวกองหนา
เรียบร้อย
อยู่กองหนา
อ่า เหลือสองเครื่อง
ขาดสองเครื่องเลย
ดึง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 ไม่หลุด
ไอ้ดึงทีไอ้ดึงให้ทีหนึ่ง เผื่อจะรอดได้
ถ้าชนสองทีหลุดแต่ว่าเหลี่ยมก็ยากอยู่
ไหลเครื่องอย่างเดียวผมอะ
ใช่
มีคนไปฮิวแล้ว ถ้าผมขึ้นรถไฟได้แล้วไงต่อ
มันต้องมาเข้าสองอ่ะมันเข้าสองจบแบบไม่เข้าสอง
ของน่าจะเข้าให้อยู่นี่ไง อืม
เป็นไงได้นะ
เด็กจก
ขอแม่เท้ายับยับ
เขาจะไม่ตีว่ะเขาจะไม่ตีว่ะ
เขาจะรอซ้ำชัวร์
มีการเดินเหยียบด้วยนะ
เฮ้ยจะตายแล้ว
เอาว่ะ
เฮ้ย
เอาอ่ะ
มีคน
อะไรวะ
เฮ้ย
บล็อกทางเข้าผม
เข้าไม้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 ไว้
ไหลเครื่องโย
มันก็ครบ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 
โอ้ยกองหน้าคว่ำ
ได้อยู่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 
ลุกเองได้ลุกเลยนะ
เออเออเออเข้าใจปล่อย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 
เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น
แหมมีแหมสไลด์สไลด์ไม้เก่งสไลด์
เพียงเครื่องเดียวเท่านั้นไหลเครื่องอย่างเดียว
สไลด์อยู่นั่นน่ะไม้สไลด์เก่ง
จกเส้นจก
เอาเลยเข้าไปเอา
อะไรก็ได้ให้พี่บอยรอดอะ
รอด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 อย่าเข้าวาร์ปนะอย่าเข้าวาร์ปนะอย่าเข้าวาร์ป
หนีอยู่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  ทำไมอ่ะ
เข้าวาร์ปมันใกล้มัน
วาร์ปใกล้วาร์ปใกล้
เข้าเข้า เอาว่ะไอจีที่ช่วยได้บอกได้ว่ะไอจี
เครื่องผม 30ว่ะ
เออ เอาหน่อยสกายฟอร์เธอ
ต้องตามแฟมว่ะเจง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กองหน้าตามมาแล้ว
เออเดี๋ยวตามไปด้วยอีกคนหนึ่งเอาว่ะ
เอาว่ะตาบอดปั่นอย่างเดียวว่ะ
ไม้ว่ะ
300% ว่ะ
เขาชนให้เขาชนให้เขาชนให้
ปลดล็อกมือทองคำปั่นเครื่องจน300%
กำลังเข้าไปอยู่ บอลลงไปทองคำ ทบในไม้นะ
<laughs>
ทอดเลยเลยว่า 50
แม่หมอ แม่หมอพลิกเกมว่ะ อยู่ไหนอะสกายบาร์แมวอะ
หลังสองชั้นอะ
โอ้โหฝรั่งเลยไม่ทันแน่เลยว่ะ
อุ้ยจ่ายบิงด้วยว่ะไม่ไหวแล้ว
ไม่ทันว่ะเดินไปไม่ทันนะ
90แล้ว
หลังสองชั้นหลังสองชั้นโอเค
นี่เห็นละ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 
ได้อยู่นะผมว่า
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเข้าวาร์ปดีไหมไม่ต้องเนาะวาร์ป
เข้า
อะไรวะเนี่ย
ก็ได้ให้เขาตีก็ได้ให้เขาตีก็ได้ให้เขาตีอะเขาจะได้นี่ตอนนั้นเขาจะได้ตีไกลๆติดติดแล้วก่อนแล้วก่อนติดติดติดโอเคอย่างเงี้ยแหละเขาจะได้ตามได้
สวยเดี๋ยวผมขึ้น station หนึ่ง
เพราะว่าเขาตามกูแน่เลยเนี่ยเอ้ยไม่ว่ะเขาตามสกายฟอร์
เขาจะเอา
เขาเพิ่งบิงไปใช่ไหม
เขาอยากได้เพิ่งมีไปเพิ่งมีไปเปิด
ใช่
มันจะเปิดประตูสี่
เขามาหนึ่ง
ถ้าเข้าโอเค
เขาไม่เจอใคร เฮ้ยเขาไล่กองหน้าวะ
ไอกีแม่หมอพลิกเกมว่ะ
ว่ะ
ไอกีแม่หมอพลิกเกมหมอไม่ออกพลิก
ผมขึ้นไปสองแล้ว
เกมพลิกว่ะ
เกมว่ะไม่ออกพลิกเกม
เอา
พลิกเกมว่ะพลิกเกมว่ะไอกีดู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  การเดินด้วย
<laughs> ผมมือทองคำมันเนี่ย
ผมกำลังเดินไปสี่นะ
มาสี่มาสี่ กองหน้าตายว่ะปล่อยกองหน้าตาย
ไป เดิน
กองหน้าแบบ
เอาว่ะ
โคตรเอาอะ
เอาวาปะ
กองหน้าคือแบบ
<laughs> แปะว้าป่ะพี่บอยเผื่อแบบว่าสวนไปดึง
คุณไปก่อน
มันเห็นพี่บอย
โอ้โหมันล็อกด้วย
เฮ้ยมันเห็นอย่างนี้ต้องรีบเข้าต้องรีบเข้ารีบเข้าแล้ว
เข้าทัน กองหน้าขอบคุณมากเราจะไม่ลืม
คุณไปก่อน
คุณแฟมของคุณเลย
เฮ้ย
ตามฉันมา
เกมมาคือแม่หมอแม่หมอ
เออ
มึงมาทำอะไรที่นี่มันปั่นอย่างเดียว
ปัน
ปั่น
หน้า
เดียว
360%
ยังเอา
หัว ครับมือครับไไม่คงไม่พูด
ผมเกิดโต๊ะจีน
ไปพี่
แย่แล้วมันเป็นไวโอลินอีกแล้วไม่ชอบเลย
เฮ้ยมันเดินตรงมาหาตรงบ้านนั่นเลยอะไอ้บ้านทางขึ้นได้ทางเดียวอะ
ผมมาอยู่ตรง ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้พี่ฉีกมาแล้วอะ
ผมเจอน้ำหอมว่ะ
ฮะ ไหนอะไอกีอยู่ไหน
นี่ไงค่ะผมตายไม่บ่อยผมยังเห็นน้ำหอมเลย
เขาไอกี เหมือนเขากำลังเดินทางนี้ไอกี
ชิบหายแล้วพี่เฟสไม่
เฮ้ยน้อง MC โดนอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ว่ะ ไอกีหนีไปไอกีหนีไปไอกีหนีไปเดี๋ยวเขาเดินมาเอาไอกี
เขาอาจจะเทใส่ผมก็ได้แบบว่ามีมงเห็น
ไม่หมดไม่เห็นแล้วไอ
มันไม่มีแล้วแอร์ตั้งแต่ฮิตขึ้นอ่ะ
อ๋อถ้าตีก็คือเปิดไม่ติดละ
ใช่โดนแค่เสี้ยวระเบิดก็ไม่ขึ้นแล้ว เอาเครื่องนี้ไหมหรือจะไปเครื่องอื่นเครื่องนี้มันเยอะแล้วอะ
ได้ ไปละ เอาว่ะ
เอาแล้ว
เอาสเปรย์พลาด
เอาอะ
มีคน
เทคนิคใหม่ กดน้ำหอม
มีคนเป็นมีคนเป็น
เรียบร้อยว่ะ
มีคนเป็นไง
ตายตายเรียบร้อยยุสัน
มันจะตามเอาแม่หมออีกโคตรป่าเถื่อน
มีคนปิงมีคนปิง
แล้วผมไม่มีไทยด้วยนะ
เดี๋ยวผมฮิวนักบทหญิงกัน
ทำไมฉันต้องปิงขนาดนี้ทำไมต้องปิงตอนที่กำลังกดน้ำหอม
แบบว่าโดนตีแล้วสเปรย์เพิ่งออก
กดแล้ว เออ กดไปแล้วแล้วก็ต้องไปกับพี่ติ
ไอหัวเลย
บอกเลยเละตุ้มเป๊ะ
ทางที่ใกล้ที่สุด
ตาเนี้ย
ตาบอดฉีกไม่ได้ปั่น
ตาเนี้ยตายยกแก๊งบอกเลย
ไม่ตาย มีนักบทหญิงอยู่
พันสันพันสันเลย
มีนักสำรวจเล่
ปีเปอร์มา
พันสัน
สำรวจแหล่
พูดแน่ไอ้เขาอยู่ข้างหลังไม้วะ
เอาว่ะ
แต่
สเปรย์ว่ะ
สเปรย์ ไม่ปักปีเป้ยตรงนี้เลยอะเวอร์จัด
ฉันเห็นเธอเธอเห็นฉัน ว่ามีคนเล่นตึกว่ะหนีไฟ
เฮ้ยปิงอีก
โอเค
เอาแล้วเปลี่ยนตัว
แล้วปิงอีกแล้ว
พี่เฟรมมาหลังตึกสองชั้นแล้ว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เป็นตัว
มีน้องนักบทหญิงอยู่
ห้องวี
มีคนปิงมีคนปิง
ห้องวีห้องวี
อ้อมไปนะ ห้องวีด้วยว่ะนักบทหญิงช่วยได้
เอาฮิวมาสามมาสองเนี่ย
ฮิวกี่รอบวะเนี่ย
<laughs> ไม่ไอหรือหมอ
เออไม่ไอหรือหมอวะเนี่ยเล่นหมอน่าจะคุ้มกว่าบัตรนี้ <laughs> มีแต่คนแวะไปหาตาบอดเลย
เดี๋ยวผมจะเข้าถึงการดูดแม่เหล็ก
ชุดก็เหมือนอยู่นะชุดก็เหมือนอยู่นะชุดเหมือนอยู่ชุดเหมือน
ในระยะแบบนี้วะเนี่ย
ชุดเหมือนหมอ
เอาเปิดต่อหน้าต่อตาเลย
เอาว่ะน้อง FC
ลงไปดึงทางเฟสวะ
เปิดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวผมบล็อกให้ไม่ต้องบล็อกให้ผมหรอก
มีการจะตีนี่ด้วยว่ะ
มันตีเบิลวะ เฮ้ยตีได้แล้วน่ะ
โดดสนุกจังเลยวะ
เอาว่ะ
โดดไม่หยุดเลยว่ะโดดไม่หยุดเลยว่ะโดดไม่หยุดเลยว่ะ
เฮ้ยไล่ไล่ไปเรื่อยเลยวะ
ดูกระชากหน่อยดิกระชากหน่อยดิ เออโดดไม่หยุดเลยโดดไม่หยุดเลยโดดกินโซ่เลย อยู่จิงโจ้อีกอะ
ไล่นี่วะ
เฮ้ยกลับไปไล่ใครไม่รู้
ไม่เอานั่นแหละ
เอาผมเหรอ
สำรวจแหล่เลยแหละ
อย่า
แล้วอะ
โอ้เชิด
นี่กลับไปซ้ำให้ตัวเองอยู่
เอาผมอีกแล้ว
รวดแล้ว
เรียบร้อยว่ะผมว่าผมแบบโดนแทนแล้วจังหวะเนี้ย
พี่เฟรดเข้าวะเนี่ย
ไอกี่ไปไอกี่ไปเร็ว
ไปหวันแทนแล้ว
ไอกี่ไปช่วยเร็ว
ถามจริงมันเดินมาโซนผมวะเนี่ย
จริงเหรอ
เออแม่งเดินมาซัดเลย
เครื่องแอร์เท่าไหร่อ่ะ98อ่ะ
50 50
50
ไม่ได้ไม่ได้มันออกมาโซนไกลจัด
เออขาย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 
หนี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 
สวยแทนเลยชีวิต
มันจะมาซัดผมต่อเครื่องผม90เปอร์นะ
ได้ แต่เข้าไปซ้ำใช่ปะ
โอ้มันเป็นที่ skin นะว่ะผมไม่สามารถเข้าถึง
มีคนตายแทนฉันเสียสละเพื่อน้ำหอม
ผมว่าเราจะโดนแล้ววะ
เข้าถึงเครื่องยังอ่ะแม่หมออ่ะ
ตื้อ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 
บอกว่าซ้ำเครื่องถูกปะ
พี่เฟรดมาเลย
เออซ้ำถูกปะซ้ำถูก
โอเคโอเค
พร้อมแล้วไอกีเครื่องพร้อมแล้วเครื่องพร้อมแล้ว
เขาเหรอ
เออ ติดได้เต็มได้นะไอกี
เออไป
สวย เขาเดินกลับไปที่เครื่องเขาไม่เอาแอร์
ขอมาถามให้เพื่อนเห็น
เขาไม่เอาแอร์เขาไม่เอาแอร์
ยังเป็นปีเปอร์อยู่เหรอเฮ้ยมันยักษ์มันจะมาตรงนี้วะ
ประตูล่มประตูล่มมาเร็วประตูล่ม
ไล่เดินตาม
เฮ้ยมา
เข้า warp ไปอ่ะเออเข้า warp ไป
ประตูล่มเสร็จแล้วประตูล่มเสร็จแล้วประตูล่มเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะฟาบูล่าวะ
โอฟาดไม้
เฮ้ยผมโดน hunter เห็นว่ะ
ใช่ป่ะ ถ้าแข่งมานี่ว่า
ไล่ ไอ้แม่หมอ ไป
ไอขี่มาแล้ว
ไป
กำลังไปกำลังไป
อัน ไป
เขาห้ามแพ้ไอเกีย
น้องโดนตีอีกแล้ว
นะห้ามแพ้ผมเป็นแค่ตาบอด
ไอกีอยู่ไหน
ถึงแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็น teleport วะแน่
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
เร็วๆวิ่งช้าจังตาบอด
ชิบหายแล้ว
เอ้ยไม่มาว่ะ
ยัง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 
ไอกี่ไอกี่ใจเย็นๆไอกี่แหมมี
ยัง
มา
ยังยัง
คนมี
แล้ว
ยัง
คนแอบมีคนแอบมีคนลงมีคนลงมีคนแอบ
<laughs> มีการช้อนด้วย
เขาอยู่บ้าน
มันเปลี่ยนเป็น tele แล้วก็ยัด
เออเพื่อนอยู่บ้าน